สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาวาดรูปนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาวาดรูปเล่นกัน ซึ่งจะเป็นรูปคนนะครับ เราจะใช้ ปากกาที่มีสีดำในการวาดครั้งนี้ หรือจะวาดด้วยปากกาตัดเส้นก็ได้นะครับ โอเค สำหรับคนมือใหม่นะครับ ก็วาดตามวิธีของผมก็แล้วกัน นั่นก็คือก่อนอื่นให้ร่างใบหน้าก่อน ด้วยดินสอนะครับ ร่างให้เป็นวงรีแบบนี้ ไม่ต้องทำเข้มขนาดนี้นะครับ ผมทำเข้มเพื่อให้กล้องสามารถมองได้ ตรงนี้นะครับ ที่จากนั้น ก็แบ่งหน้าออกเป็น4ส่วน โอเค แล้วก็วาดเลยนะครับ กะให้ดี ซึ่งเราจะวาดด้วยปากกาเมจิกกัน งั้นเราก็ลุยกันเลยครับ วาดตาแบบนี้ให้เป็นวงรีแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ทุกคนรู้ไหมว่า ผมกำลังวาดคนผู้ชาย นะครับ งั้นเราก็มาวาดกันต่อเลยครับ งั้นโอเค ส่วนหน้าก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้น ก็ให้ดูแล้วกะสัดส่วนเอาเองเลย โอเค ปิดฝาก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะใช้ยางลบลบโครงร่างทั้งหมด เราไม่ต้องเป็นต้องการใช้โครงร่างนี้อีกแล้ว โอเค เพราะเป็นการวาดด้วยปากกาเมจิก จึงต้องลบโครงร่างออก เพื่อให้เหลือแต่ปากกาเมจิก แต่ถ้าจะวาดด้วยดินสอแล้วก็ไม่ต้องลบโครงร่างออกก็ได้นะครับ อย่าลืมปิดฝาปากกาเมจิกทุกครั้งนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ปากกาเป็นแบบสามแต่ก็สามารถใช้ปากกาเมจิกได้ แต่อาจจะใช้ปากกาดำแบบผมก็ได้นะครับ แล้วจากนั้น ให้เราใช้ดินสอ ร่างเส้นหยัก แล้ววาดแบบสุ่มๆเลย ปุ๊บ แบบนี้ ปิดฝา และลบอีกครั้ง และสิ่งที่ทำให้เราจินตนาการได้ดีในการวาดก็คือ หนึ่งเลย ทรงผม จะวาดเป็นทรงผมไหนก็ได้ งั้นมาลุยกันเลยครับ เราก็จะได้แบบนี้ ให้เราจุดตรงกลางไว้ จะเห็นรอยจุดแบบนี้ ให้เรานำเส้นทุกเส้นไปบรรจบกับจุดนั้น ตันแตน เสร็จแล้ว เสร็จแค่หัวนะครับ งั้นเรามาต่อกันที่คอกันเลย การวาดคอ เราก็วาดแบบนี้ การใส่สามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ถึงช่วงเวลาที่จะสร้างสรรค์ที่สุดแล้ว นั่นก็คือการออกแบบชุด จะเป็นแบบไหนก็ได้ โอเคนะครับ ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆ ออกแบบชุดแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วจากนั้น ค่อยๆวาดเสื้ออย่างระมัดระวัง โอเค เรียบร้อย ผมจะเติมรายละเอียด ของกระเป๋า แล้วก็แขนหน่อย เรียบร้อย จากนั้น ผมก็จะใช้ตรงนี้เติมแบบนี้ด้วย โอเค จากนั้นก็วาดแขนออกมา แล้ววาดนิ้ว ใส่รายละเอียดเล็กๆที่เป็นเล็บนี้ด้วย ทำเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย และก็สิ่งที่ผมจะแต่งเติมเข้าไปในชุดของผู้ชายคนนี้ นั่นก็คือ เข็มขัด ผมจะใช้เข็มขัดแบบนี้ แล้วก็ทำให้เป็นแบบนี้สักหน่อย มันคงจะไม่แปลกเกินไป โอเค แล้วจากนั้นสิ่งสุดท้ายที่จะวาดนั่นก็คือกางเกง ปุ๊บ ฮึบ ใส่กับกระเป๋ากางเกงหน่อยนะครับ ทำแบบนี้ และผมก็ได้ผู้ชายมาเรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็ไปต่อกันที่วาดผู้หญิงกันเลยดีกว่า ผมไปทำโครงหน้าไว้แล้ว มันไม่ยากเลย แต่ก็ควรจะ ทำให้มันรู้สัดส่วนทั้งหมด โอเค เราจะใช้ปากกาเมจิกเหมือนเดิม แล้วก็วาดโครงหน้า ก็คงจะประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะไปวาดหน้าตาให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค และผมก็วาดผู้หญิงเสร็จแล้ว คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจริงๆแล้ว โอเค งั้นมาต่อกันที่ทรงผมดีกว่า ผมจะวาดกลมๆโค้งๆแบบนี้ แล้วก็วาดต่อลงไปเลย ค่อยๆวาดนะครับ โอเค จากนั้น ก็ใส่ด้านหลัง แล้วก็ใส่รอยตรงนี้หน่อยนะ แล้วจากนั้น ก็ปล่อยผมลงมา แล้วก็ฟึบ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค งั้นมาต่อกัน การวาดให้เป็นมิติ ตรงนี้คือความหนา และตรงนี้คือการลากเส้น ลากไป ตาม ความยาว แล้วก็เรียบร้อย จากนั้นวิธีการเดิม จุดตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ ไล่ 360 องศา ค่อยๆทำนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขีดแบบนี้ ขีดไปเรื่อยๆ และเรียบร้อย แล้วก็มาเติมเส้นตรงนี้อีกสักหน่อย ขีดมันลงไป และ อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้ว เสร็จแค่ส่วนหัวนะครับ งั้นเรามาไปต่อกันเถอะ ส่วนคอก็จะทำแบบนี้ งั้นก็เอาเป็นกลมแล้วกันนะครับ จะชอบวาดเสื้อแบบนี้ เอาล่ะ ผมจะเฉียงฝาปากกาก่อน โอเค วาดต่อกันเถอะครับ ปึ๊บ ค่อยๆวาดลำตัวนะครับ ปึ๊บ อ๋อฮะ ขยับเข้ามา เป็นไงหรือเปล่าครับ จะวาดแบบนี้ แล้วก็จะออกแนวเดียวกับผู้ชาย และนี่ก็เป็นที่ใส่ จากนั้นวาดสร้อยไข่มุกให้ผู้หญิงสักหน่อย โอเค จากนั้น สิ่งที่ ขาดไม่ได้ก็คือลายของเสื้อ ผมจะทำแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆวาดลายลงไป เรียบร้อย โอเค งั้นผมก็จะทำลายแบบนี้ตรงด้านล่างด้วย โอเค น่าจะพอแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะลองวาดให้เป็นผู้หญิงถือกระเป๋า สุดหรู โอเค งั้นเดี๋ยวผม จะต้องวาดมือให้เป็นขึ้นไปแบบนี้ก่อน แล้วส่วนอื่นก็ลงมา และผู้หญิงก็ใส่กระโปรงหรือกางเกงก็ได้ แต่เพื่อให้เกิดความแตกต่างและเข้าใจได้ง่าย จะวาดเป็นกระโปรงแล้วกันนะครับ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ แล้วจากนั้นก็ใส่รอยยับกระโปรง อึ๊บ จึ๊บ ใส่กระเป๋าโปรงหน่อย ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่ขา แล้วจากนั้นปึ๊บปึ๊บ ใส่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ใส่แบบนี้ โอเค จากนั้นสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการวาดผู้หญิงให้กำ แต่ว่าสิ่งที่ง่ายก็คือ โอเค แล้วจากนั้น ก็ ปึ๊บปึ๊บ ถือถุงผ้าแทนแล้วกันนะครับ โอเค ถุงผ้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือลายของถุงผ้า งั้นเดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปหน่อย ผมจะทำเป็นลายดาว และนี่ก็คือวิธีการวาดดาว5แฉกอย่างง่ายๆ ก่อนอื่นวาดห้าเหลี่ยมอย่าง เร็ว โอเค จากนั้น ก็วาดดาวลงไป ให้สมส่วนกับห้าเหลี่ยม ตัดกับมุมของห้าเหลี่ยมเลย จากนั้น จุดตรงจุดตัดจะเห็นว่ามันเป็นห้าเหลี่ยมเหมือนกัน งั้นแล้วผมก็จะวาดตามดาวไปเลย วาดตามขอบด้านนอกของดาว ก็จะค่อยๆวาดแบบนี้ อย่ารีบนะครับ อาจจะทำให้งานเสียหายได้ และการวาดด้วยปากกาก็ไม่สามารถลบได้ ดินสอกระเด็น โอเค ในการลบ อย่าลบแรงเกินไปนะครับ เพราะมันจะทำให้กระดาษขาดหรือเกิดความเสียหาย โอเค แล้วก็ปัดเศษยางลบออก โอเค จากนั้นก็วาดก้อนเมฆลงไปสักหน่อย มีกระเป๋าแบรนด์เนมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแต่งเติมอะไรลงไปนิดหน่อยแล้วก่อนนะครับ แล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภาพผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับ สำหรับวันนี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ